คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ บทสวดมนต์นะคะ บทใดนะคะที่คุณควรสวดเสริมนะในช่วงเข้าพรรษานะเพื่อที่จะหนุนนำให้ธุรกิจการงานการเงินนะคะของคุณนะคะ ไปในทิศทางที่ดีคล่องตัวมากขึ้นแล้วก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ มาดูกันนะคะ บทนี้นะคะควรสวดเสริมหลังจากที่คุณสวดมนต์บทปกติในชีวิตประจำวันของคุณเสร็จแล้วนะคะอ่ะมาดูกัน ขอบารมีของครูบาอาจารย์นะคะ ประสิทธิแล้วก็บทสวดมนต์นะคะ มาประสิทธิณคลิปนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะอ่ะมาดูกัน โอ้โห นี่คือบทสวดสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงเข้าพรรษานี้นะคะ บทสวดมนต์นะคะ บทสวดพระพุทธเจ้าชนะมารนะคะ คือบทที่คุณจะต้องสวดนะคะ หลังจากที่คุณสวดมนต์ปกติในชีวิตเพื่อหนุนนำให้การงานการเงินนะคะ แล้วธุรกิจของคุณคล่องตัวและเจริญก้าวหน้านะคะ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปัญจมาเร ชิโนนาโถปัตโต สัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจัง ปะกาเสติ ธัมมจักกัง ปวัตตยิ เอเตนะสัจจวเชนะโหตุเมชยมังคลัง สามจบนะคะ บทนี้เป็นบทสวดพระพุทธเจ้าชนะมาร ซึ่งใครที่ได้สวดแล้วไม่ใช่แค่คนที่เกิดวันศุกร์เท่านั้น ทุกอย่างนะคะ จะผ่านไปได้อุปสรรคต่างๆ จะผ่านไปได้การเงินการงานธุรกิจของคุณจะคล่องตัวมากขึ้นค่ะ